ยอมตายพลีกายช่วยให้ละครขายดี เกิดชาติหน้าฉันใดขอเป็นพระเอกที่
Go all over the world. I do the change that I time. Walking in nothing of you, baby. Nothing of you, baby.
ไปให้สุดขอบฟ้า
Double kill.
จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุด เรา
Bomb has been planted.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ลองดูโว้ ลองดูโว้
Triple kill.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปละ ไปง่ายๆอย่างนี้แหละ ใครกดอ่ะ ปิดเพลงดิ
Chain killer.
เอา
หน้าที่หน้าที่ประจำแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่หน้าที่ประจำ
ดีนะนั่งข้างบน โอ้ย สวัสดีครับ
Okay, let's go.
บาสคอก
สวัสดีครับ
Yeah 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 สวัสดีพวกเราขบวนการสามบาทห้าสิบวันนี้เรามาในสไตล์ฮิปฮอป
Double kill.
Yeah.
ฮิปฮอป
Yeah, yeah.
ตามคำขอที่เพื่อนๆขอ
Triple kill.
ไอเราก็งงว่าเพลงนี้เป็นเป็นของใครจนเราไปเสาะหาจนรู้ว่าเพลงนี้ เป็นของใครวะ
Yeah, yeah.
เท่าที่รู้มาว่า Illslick เขาร้องเอาไว้
Yeah.
เรามา cover อีกทีหนึ่งในสไตล์ของสามบาทห้าสิบ
Bomb has been planted.
ฟังกันดูกับรักเมียที่สุดในโลก Yeah yeah everybody come on.
All right, let's move out.
I never love another like I love you baby. You my number one lady.
Fire in the hole!
Yeah. ฉันรักเธอรักใช่ไหม เธอบอกว่ารักนั้นคงจะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าและมหาสมุทรรักทุกพื้นดินทุกพื้นจากรักสุดสุดจะบอกว่าบางทียากที่จะอธิบาย
Double kill.
ว่าจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาจะหายไปก็อยู่กับใจช้ำช้ำฉันมองตาตอนฉันถามเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอถึงห้ามเมื่ออยู่ The number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ
Bomb has been planted.
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธ ตลอดไปบอกว่ารักจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำอีก like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินอยากจะบอกรักฉันให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำอีก like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากจะบอกรักฉันได้ไหมเธอ
จี อีหล่าเจ้าก็บอกอ้ายแหน่เปียง บอกอ้ายแหน่ บอกมักอ้าย
Bomb exploded.
บอกให้อ้าย เชื่อแหน่ อย่าได้ยินสิ่งตาน้อยเบิ่งหลาย
Mission success.
อ้ายนี่เป็นคนที่ท่าเจ้า